ครับสวัสดีครับวันนี้นะครับช่างส้วมในตำนานจากเพจคลินิกห้องน้ำนะฮะ เราเข้าดำเนินงานรื้อถอนตรวจเช็คนะฮะเพื่อที่จะแก้ไขปัญหาห้องน้ำมีกลิ่นนะก็หน้างานเป็นห้องน้ำรีโนเวทใหม่นะก็คือรื้อกระเบื้องปูกระเบื้องใหม่แล้วก็ติดตั้งชักโครก กลับเข้าไปพอติดตั้งเสร็จเนี่ยใช้งานปัญหาที่เจอคือกลิ่นเหม็นมากๆ ผมเดินเข้ามาในห้องน้ำนะสังเกตเห็นได้ชัดเจนเลยว่ากลิ่นแก๊สค่อนข้างที่จะแรงมากๆนะก็ชัดเจนนะอย่างที่ผมเคยบอกคือ เก้าสิบเก้าจุดเก้าเก้าเก้าเปอร์เซ็นต์ ปัญหาห้องน้ำมีกลิ่นมันมาจากชักโครกแน่นอนนะที่อาจจะเกิดจากการติดตั้งไว้ ไม่ได้มาตรฐานนะฮะวางไม่ตรง center ไม่มีการใส่ตัวประเกนกันกลิ่นกันรั่วซึมหรือหน้างานนะฮะระยะท่อน้ำทิ้งเนี่ยมันไม่ได้ระยะมาตรฐานสำหรับการติดตั้งชักโครกซึ่งเราต้องทำความเข้าใจกับมันก่อนว่าระยะหน้างานมาตรฐานสำหรับการติดตั้งชักโครกที่มีอยู่ในบ้านเราทุกรุ่นทุกยี่ห้อทุกอุปกรณ์ทุกดีไซน์ connector ระยะท่อน้ำทิ้งนะครับจากผนังที่ปูกระเบื้องแล้วมาถึงจุดกึ่งกลางของท่อสี่นิ้วที่พื้นจะต้องมากกว่าสามสิบเซนเท่านั้นนะมากกว่าได้แต่อย่าน้อยกว่านะถ้ามันน้อยกว่ามันก็จะไม่สามารถที่จะติดตั้งได้เดือยไปขี่ทำให้ใส่ประเกนไม่ได้อุดตันรั่วซึมปัญหาหลายๆอย่างก็จะตามมานะโอเคคราวนี้นะฮะเราจะทำการรื้อชักโครกออกมาแล้วเดี๋ยวผมจะพามาดูนะครับว่า สาเหตุที่มันทำให้เกิดปัญหาห้องน้ำมีกลิ่นเนี่ย มันมาจากชักโครกเนี่ยมันเป็นแบบไหนนะฮะมันเป็นยังไงนะครับแล้วก็ แนวทางที่เราจะแก้ไขปัญหานี้ให้มันจบถาวรเนี่ย เราจะทำแบบไหนทำไงก็เดี๋ยวรอดูกันเดี๋ยวผมจะรื้อชักโครกมาแล้วเดี๋ยวผมพามาดูนะครับโอเคเดี๋ยวรออีกสักครู่ ครับก็เรารื้อโถชักโครกออกมาแล้วนะก็ชัดเจนมากๆนะครับว่าสาเหตุทำให้ห้องน้ำมีกลิ่นเนี่ยเกิดจากการติดตั้งนะซึ่งผมเชื่อว่าช่างเนี่ยขาดเทคนิคขาดประสบการณ์เป็นแบบไหนเป็นยังไงดูหน้างานระยะท่อน้ำทิ้งนะครับจะอยู่ระยะมาตรฐานสามสิบเซนครึ่งพอดีนะฮะ คราวนี้ให้สังเกตหรือร่องรอยเนี่ยไอ้คราบกลมๆเนี่ยเกิดจากอะไรเกิดจากไอ้ตัวประเกนเนี่ยมันไม่ตรงท่อนะก็คือมันมาขี่อยู่กระเบื้องฝั่งนี้มากเกินไป ทำให้ฝั่งเนี้ยมีช่องกลิ่นก็เลยกระจายนะปะเกนมันเลยไม่มีประสิทธิภาพในการเป็นตัวเชื่อมรู้ได้ยังไงว่ามันวางไม่ตรงเดี๋ยวพามาดู นี่ให้ดูตรงนี้ดูทีเด็ดอยู่ตรงนี้เห็นไหมฮะ ให้สังเกตเห็นไหมปะเกนอ่ะอันเนี้ยรอยที่มันแนบอยู่ตรงพื้นตรงนั้นน่ะ คือฝั่งนี้เห็นไหม ฝั่งนี้มันไม่ได้แนบในท่อเลยมันลอยอยู่ตรงกึ่งกลางของท่อ พี วี ซี นะฮะพอมันไม่แนบเสร็จเนี่ยมันก็เลยไม่มีประสิทธิภาพในการเป็นตัวเชื่อมช่องว่างนะฮะซึ่งวางไม่ตรงลักษณะนี้เห็นไหมนอกเหนือจากกลิ่นแล้วมีความเป็นไปได้ที่จะทำให้เกิดการอุดตันสะสมในอนาคตนะฮะก็สรุปปัญหาห้องน้ำมีกลิ่นเนี่ยเกิดจากการติดตั้งที่ช่างขาดเทคนิคขาดประสบการณ์ในการติดตั้งวางไม่ตรง center ท่อสี่นิ้วที่พื้นทำให้ตัวประเกนไม่มีประสิทธิภาพในการเป็นตัวเชื่อมปิดช่องว่างจึงเป็นสาเหตุทำให้เกิดกลิ่นนะชัดเจนมากๆเลยเห็นไหมฮะเนี่ยรอยนี้ กับรอยนี้เห็นไหม เนี่ยประเก็นมันอยู่ประมาณนี้เวลาวางเดือยมันอยู่แบบนี้ ฝั่งนี้ก็มีช่องกลิ่นก็กระจายออกมานะโอเค คราวนี้นะสิ่งที่เราจะแก้ไขเพื่อให้มันจบปัญหานี้ได้แบบ ถาวรก็คือเราจะทำการเคลียร์หน้างาน แล้วก็ทำการประกอบติดตั้งกลับเข้าไปใหม่นะครับ ใส่ตัวประเก็นกันกลิ่นกันรั่วซึมให้ครบให้ถูกต้องนะฮะแล้วก็ทำการ ใช้เทคนิคใช้ประสบการณ์ที่เรามีสะสมมาเนี่ยเป็นตัวช่วยในการวางให้เดือยเซรามิกมันตรง center ก็จบปัญหากลิ่นแบบถาวรระยะยาวนะครับ หลังจากเรารื้อชักโครกออกมานะก็อย่างที่บอกคือสาเหตุกลิ่นเนี่ยมันเกิดจากการติดตั้งไว้ไม่ได้มาตรฐานช่างขาดเทคนิคขาดประสบการณ์วางไม่ตรง center ท่อสี่นิ้วที่พื้นนะสิ่งที่เราแก้ไขลูกค้าเราได้ทำการเปลี่ยนตัวประเคนหรือว่าตัว gasket กันกลิ่นกันรั่วซึมชุดใหม่นะแล้วก็วางลงไปลักษณะแบบนี้ สิ่งสำคัญสำหรับงานติดตั้งแก้ไขชักโครกคือ เราต้องวางเดือยเซรามิกให้ตรง center แบบนี้เท่านั้นนะถ้าวางไม่ตรงมันก็จะเจอเคส ที่เราเลื้อออกมาเมื่อกี้เนี่ยที่ที่ประเก็นเห็นไหมรอยมันอยู่นี่เห็นไหมแทนที่มันจะลงตรงๆแบบนี้มันก็มาขี่อยู่แบบนี้เห็นไหม เนี่ยมันก็จะเจอปัญหาแบบนี้กลิ่นมันก็เลยกระจายนะนี่คือสาเหตุก็เดี๋ยวเราทำการประกอบติดตั้งก็จบปัญหาห้องน้ำมีกลิ่นแบบถาวรระยะยาวนะครับ